สวัสดีค่ะ สวนคุณยายเกษตรอินทรีย์มาเจอกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาในรอบค่ำเนาะจ้า มื้อนี้มาแปลก <laughs> สิพามาเฮ็ดเมนูแปลกๆ อาจสิแปลกสำหรับบางคนเนาะจ้า บางคนอาจสิบ่แปลกดอก ได้กินดูแล้ว แต่ว่าอยู่นี่บ่ค่อยได้กินจ้า โดนๆสิได้กินเทื่อหนึ่งเนาะจ้า เป็นปีพู้นล่ะค่อยสิได้กินเทื่อหนึ่ง มื้อนี้มีเชฟดัง มีเชฟคนดังมาจาก
ไม่ดัง ไม่ดัง
<laughs> บ่ดังบ่
เสียงดัง
เชฟเสียงดัง
เสียงดังเฉยๆ
เสียงดังซื่อๆ แต่ว่าบ่แม่นคนดัง
ดังแบบ
<laughs> สิมาเฮ็ดหยังจ้า เฮ็ดหยังให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
วันนี้จะมาทำยำขนมจีนเพราะว่าคนนี้อยากกิน
ใครคะคนนี้
คนนี้ก็คือข้าวเหนียว
พี่ข้าวเหนียว สิเฮ็ดยำขนมจีน หรือว่ายำข้าวปุ้นนะจ้า บ้านเฮาก็เอิ้นยำข้าวปุ้น มันมีเครื่องปรุงอีหยังแหน่จ้ายำข้าวปุ้นนี่เชฟ
เครื่องปรุงนะคะ ก็มี ที่มันจะแยกเป็นเครื่องปรุงแล้วก็เครื่องที่ใส่ เครื่องปรุงก็จะมีปลาร้า น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็พริกป่น แล้วก็
มะนาว
มะนาว ผงชูรสนะคะ แล้วก็อีกอันเป็นส่วนพวกนี้ ส่วนพวกนี้ก็จะมีที่ต้องใส่นะคะ มีถั่วฝักยาว พริกหั่น แล้วก็กระเทียม หอย ไข่ อันนี้เป็นเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็พวกหมูยอ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็หอมแดง ที่จริงมันสามารถใส่ปลาทูทอดได้นะคะ หรือว่าปลาทูต้ม ที่จริงมันก็จะเป็นขนมจีน ยำขนมจีนปลาทู แต่ว่าถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ แล้วก็ผักนะคะ พวกนี้เลย
ผักเอามาได้ใส่จ้านี่ เชฟ
อันนี้เราปลูกเองค่ะ ที่สวนคุณยายเกษตรอินทรีย์ สามารถไปย้อนดูคลิปได้
ผักปลูกเองเนาะจ้า
ใช่ค่ะ สามารถไปย้อนดูได้ว่าปลูกยังไง
ผักอันนี้ก็เป็นผักสดๆมาจากสวนของเราเองเนาะจ้า สวนคุณยายเกษตรอินทรีย์ เก็บมาให้เมื่อตอนกลางวันแล้ว เริ่มทำกันเลยค่ะ
อันนี้นะคะที่ปรุงไว้แล้ว อันนี้นะคะทำไว้แล้วก็จะใส่ ปลาร้าแซ่บไหมนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ น้ำตาล แล้วก็พริกป่น แล้วก็มะนาว แล้วก็ผงชูรส ก็ทำไปแล้วนะคะ ทำเพิ่มอีกไหม โอเค เราก็จะมาทำเพิ่มอีกให้ดู เพราะว่าปริมาณมันไม่สมดุล <laughs> มันไม่สมดุลกับขนมจีนที่เรามี
ข้าวปุ้นมันมีหลายโพด แต่ว่าน้ำมันมีนิดหน่อยนึง เฮ็ดเพิ่ม
แม่
เฮ็ดน้ำเพิ่มอีก
นแล้ว
เอาใส่หยังแหน่จ้า เอาลองใส่ให้
แล้วก็
ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
ใส่เป็นอัน เป็นผงก่อน อันนี้
ผงชูรสขาดบ่ได้
ผงชูรสค่ะ แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ ไม่เยอะ
โห บ่เยอะบ่นี่
<laughs> ไม่เป็นไร แล้วก็ปลาร้า
แล้วปรุงไปอีกไหม
ปลาร้า ปลาร้ายี่ห้อหยังจ้ายกให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
ปลาร้าแซ่บไหมจ้า
แซ่บไหมแซ่บบ่จ้า
แซ่บ ตำส้มตำก็อร่อย
ตำส้มตำอร่อยมากนะคะแซ่บไหม
แล้วก็ใส่ไป1 ทัพพี1 ทัพพี แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาทิพรส
น้ำปลาทิพรสค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ
น้ำปลาประมาณครึ่งหนึ่งของปลาร้า ก็คือครึ่งทัพพีแล้วก็กะกะเอาก็ได้ แล้วก็มะนาว ซีกหนึ่งค่ะ อันนี้มันเป็นมะนาวเขาเรียกว่ามะนาวอะไรนะ มะนาวใหญ่อะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็หั่นมาประมาณนี้ หรือว่าจะวัดกับ ทัพพีก็ได้ประมาณ เท่าน้ำปลาใช่ไหม ประมาณเท่าๆกับน้ำปลากับมะนาว แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบรสชาติแบบไหนก็ทำรสชาติแบบนั้นได้ แล้วก็น้ำตาล พริกป่นเราใส่ไปแล้ว แต่ว่าเราก็ใส่อีก เพราะมันดูอันนี้ไป น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกป่นเราใส่เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง พริกป่นตามชอบเลยว่าใคร ชอบเผ็ดไม่เผ็ดก็สามารถ กะ ปริมาณได้ อันนี้เราเอาแบบ เผ็ดปานกลางไปค่อนข้างเผ็ดนะคะ เผ็ดปานกลางเกือบเผ็ด
พริกป่นอันนี้เฮ็ดเองเด้อนี่เผ็ดเผ็ด
พริกป่นปลูกเอง แล้วก็ตากเอง
พริกป่นอยู่สวน
แล้วก็คั่วเอง แล้วก็ตำเอง
ตำเอง
ใช่
เลิศ
วัตถุดิบ ที่เราใช้อยู่นี่ ที่เราเฮ็ดกินนี่ที่แม่นซื้อเพิ่นก็ข้าวปุ้นน่ะเนาะ ข้าวปุ้นกับไข่กับหมูยอ
กับจานกับถ้วย
วัตถุดิบอย่างอื่นเราก็หาเอาอยู่ สวน
หอยอันนี้ก็หามา
หอยก็ไปหาเองจ้า มื้อนั้น ยายไปงมหอย บ่ได้ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง
แล้วก็
ไปงมหอยอยู่แม่น้ำยัง
ใส่ได้เลยใช่ไหม มาเดี๋ยวมาใส่มา ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่ขนมจีนได้เลยจ้า ใส่แบบพอฉีกด้วยใช่ปะ
ไม่ ทำให้มันเป็นเส้นอยู่แต่ทำให้มัน
ประมาณนี้
ขยายออกจากกันนะแม่ ใช่ไหม
ไม่ต้องให้มันเป็นก้อนจับกันใช่ปะ
เออใช่ ขยายออกแต่ว่าให้ยังเหลือความเป็นเส้นเลย แต่ว่าอย่าให้มันแบบเละเกิน เพราะว่าคนไปมันก็จะเละเพิ่มอีก
นี่แล้วก็ใส่ไปแล้ว แล้วก็ คลุกๆก่อนนิดหน่อยดูปริมาณว่ามัน อันนี้ กันกับน้ำยำที่เราทำหรือยัง แล้วก็ใส่ เครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆ อุ้ยกระเด็น มันดูเยอะไปนะ ใส่เลย เทพวดลงเดียว
เทเลย เทนะคะ
เทเครื่องปรุงทั้งหมดรวมกันไปเลย
แมน
Yes sir. โอ้น่ากินจัง
เป็นตาแซ่บแท้
เดี๋ยว
น่ากินมากเลยค่ะ
มาทายกันนะ
เป็นตาแซ่บอีหลีตัวนี้ยำข้าวปุ้นบ่ได้กินโดนแล้วเด้นี่โดนอีหลีโดนมากๆ
แล้วก็คนเลย
โอ้ยมันต้องใส่อันนึงอีกข้าวคั่ว
ใส่อะไร ข้าวคั่ว
เอามา
ใช่
โอ้ยเชฟลืมใส่ข้าวคั่วบัดทีนี้
ไปเอามา
<laughs> มาเอามาใส่อยากซีมแล้วเป็นตาแซ่บคัก แม่ตาแซ่บคักแท้
เป็นตาแซ่บ
เอาใหม่อันนี้รสดี
โอ้ย เซฟกับปวงเอา เซฟปวง เอามาใส่
นี่จ้า
เอาซ่อนเอาซ่อนเอาส้อมมาแหน่
เอาทัพพี
อยากซีม คนถ่ายคลิปอยากซีมซะแล้ว เป็นตาแซ่บแฮง
อ่ะให้ชิมก่อนก็ได้
ไม่ใส่เครื่องปรุงให้ครบก่อน
อย่าใส่เยอะเจ้าไม่ชอบ น้อยไปหรือเปล่า ข้าวคั่วทำเองไหม
ข้าวคั่วก็ทำเองจ้า
บอกวิธีทำข้าวคั่วหน่อย
วิธีเฮ็ดข้าวคั่วให้มันหอมเนาะจ้า แบบว่าเราใช้ในครัวเรือนเรานี่ก็เราบ่ต้องคั่วหลายจ้า คั่วเทื่อละปริมาณน้อยๆก็พอ ถ้าเราคั่วไว้โดนจั่งซี้ มันก็สิมีกลิ่นอับเนาะจ้า ยามเราเอามาเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้มันก็สิบ่หอมบ่แซ่บ เหม็นอับ
ได้ความรู้ไปอีก
คั่ว แบบว่าไฟอ่อนๆเนาะจ้า คั่วไฟอ่อนๆให้มันเหลือง บ่ต้องใช้ไฟแรง ใช้ไฟอ่อนๆคั่วให้มันเหลืองแล้วมันจะมีกลิ่นหอมจ้า แล้วก็เราก็ปล่อยให้มันเย็นแล้วเราค่อยมาปั่น ปั่นก็บ่ต้องให้ละเอียดมากจ้า ถ้าละเอียดมากเวลาเราเฮ็ดกับข้าวมันก็สิเป็นเลน คือเวลาเราใส่ลาบใส่หยังมันก็สิเละ บ่ต้องละเอียดมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วยำข้าวปุ้น เดี๋ยวขอซิมเบิ่งก่อน แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ รสชาติพอดี พอดีเป๊ะเลย ลองชิมมึง
น้ำพอดี
เชฟลองชิมมึงกันนะ
เดี๋ยวมาชิมมา
แซ่บพอดีเลยไม่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลย
ชิม
แซ่บ
แซ่บบ่จ้า
แซ่บ
แซ่บมาก
เหมือนอันนั้นเลยอ่ะตอนไหนเขาคนแล้วมันจะเหมือน ก้อยไข่มดแดง
เหมือนรสชาติมันคล้ายๆก้อยไข่มดแดง
โอเค
มื้อนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขออนุญาต ไปกินยำข้าวปุ้นก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ สวัสดีค่ะ